สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับสดแต่เช้าวันนี้มาพบกันในหัวข้อว่า จะทำอย่างไรให้มีความสุข พระคัมภีร์วันนี้ที่ยกมาจากปัญญาจารย์บทที่3ข้อ22เขียนว่า เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงเห็นว่า ไม่มีอะไรดีไปกว่า การที่มนุษย์จะเปรมปรีในการงานของตน เพราะว่านั่นเป็นรางวัลของเขา ใครจะนำเขาให้เห็นว่าอะไร จะเป็นมาภายหลังเขา อีกสักรอบครับบทที่3ข้อ22ของปัญญาจารย์บอกว่า เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงเห็นว่าไม่มีอะไรดีไปกว่าที่มนุษย์จะเปรมปรีในการงานของตนเพราะว่านั่นเป็นส่วนรางวัลหรือนั่นเป็นรางวัลของเขา ใครจะนำเขาให้เห็นว่าอะไรจะเป็นมาภายหลังเขาเป็นคำถามนะ พี่น้องครับ ทำงานทั้งทีควรจะมีความสุขกับงานที่เราทำนะครับ ถ้าเราไม่มีความสุขกับงานที่เราทำแสดงว่าบางอย่างผิดปกติ เพราะว่านี่เป็นพระทัยของพระเจ้าว่าถ้าคุณทำงานคุณต้องมีความสุขกับงานที่คุณทำ ถ้าคุณมีงานทำให้คุณมีความสุขนั่นไม่ใช่งานนั่นเป็นความเพลิดเพลิน แต่ถ้าคุณทำงานแล้วไม่มีความสุขนั่นไม่ใช่งานนั่นเป็นคำสาปแช่ง แล้วเราต้องมีความสุขนี่เป็นพระทัยของพระเจ้าบอกไว้ตั้งแต่ในปัญญาจารย์เลยว่าไม่มีอะไรดีไปกว่าการที่มนุษย์จะเปรมปรีในการงานของตน เพราะนั่นเป็นรางวัลของเขาไม่ใช่คำสาปแช่ง ถ้าทำงานถ้าสนุกเนี่ยเป็นพระพรนะครับมันเป็นรางวัลทำแล้วมันเหมือนจะทรมานเนี่ยเป็นคำสาปแช่ง และคำว่างานในความคิดของพระเจ้าไม่ใช่คำสาปแช่ง งานเป็นรางวัล งานเป็นบ่อกเกิดเรื่องความสุข พี่น้องครับเราจะเอาแต่อารมณ์ไม่ได้นะครับในการเลือกงานในการทำงานเนี่ยเอาความสุขแบบผิดๆมาเป็นเกณฑ์ก็ไม่ได้นะมันต้องเป็นความสุขที่มาจาก การเป็นการอวยพรของพระเจ้าเป็นความสุขในการทำงานที่มันเกิดจากเหมาะกับงานแล้วก็เข้าใจคุณค่าของงานวัตถุประสงค์ของงานแล้วเราทำแล้วเนี่ยเรามีความสุขไอ้ความสุขที่ว่านี้ไม่ใช่เขาตามอารมณ์ตามใจนะ ฉันจะเอาตามใจตัวเองแล้วคนอื่นมีความทุกข์หมดอันนี้ไม่ใช่อันนี้หมายความว่าเป็นความสุขกับงานที่เราทำที่เป็นงานที่มีความหมายเป็นงานที่มีคุณค่าเป็นงานที่เราแน่ใจพระเจ้าให้เราทำแต่ไม่ใช่ว่าความสุขความหมายว่าตามอารมณ์เดี๋ยวจะเข้าทำไม่เข้าจะเข้าก็เข้าไม่เข้าก็ไม่เข้านะไม่สนใจรับผิดชอบอันนี้ไม่ใช่ความสุขในความหมายที่ว่าอันนี้นะครับ เมื่อเราดูตอนนี้ครับอะไรครับถ้าเราทำงานอย่างมีความสุขเราจะต้องมีอะไรบ้างอันดับแรกครับมีระบบความคิดครับหรือว่ามี mindset มี mindset ที่ถูกต้อง ถ้ามีระบบความคิดที่ถูกต้องหรือมี mindset ถูกต้อง เราจะมีความสุขและไอ้คำว่า mindset หรือว่าระบบความคิดเนี่ยมันคืออะไรอันดับแรกครับ ถ้าจะมีความสุขเราต้องทำงาน โดยรู้คุณค่าของงาน เขาเรียกว่าเป็น value of work ถ้าเราทำงานอันนี้งานนี้ไม่มีคุณค่าจะไปทำทำไมอ่ะงานต้องมีคุณค่า เราจะมีความสุขเมื่อเรามี mindset หรือระบบความคิดนะครับ ชัดเจนว่างานนี้คืองานอะไรงานนี้จะช่วยใคร งานนี้จะสร้างอะไรงานนี้จะเสริมอะไร งานนี้ส่งผลระยะยาวยังไง ถ้าเราเห็นว่างานที่เราทำมีคุณค่ามีความหมายปุ๊บความสุขเกิดเลยโอ้โหทำงานนี้ช่วยคนได้เยอะนะทำงานอันนี้แล้วช่วยคนรอดตายทำงานนี้ช่วยคนเนี่ย หลุดพ้นจากความยากจนงานนี้ช่วยทำให้คนเนี่ยมีโอกาสจะ ปลดศักยภาพเต็มที่ออกมาได้โอ้โหมีความสุขมากเลยเพราะว่าระบบความคิดของเรา สามารถหาคำตอบได้ว่างานนี้มีคุณค่าอะไร อันที่สองครับถ้าอยากมีความสุขนอกจากมีระบบความคิดหรือ mindset ที่ถูกต้องแล้วอันที่สองครับ เรา จะต้องมีความก้าวหน้าขึ้นในงานที่เราทำ ไม่ใช่มีความสมบูรณ์นะครับแต่มีความก้าวหน้าขึ้น หลายคนมีความทุกข์เพราะทำงานแล้วเรียกร้องแต่ความ perfect หรือความสมบูรณ์ยิ่งทำยิ่งเครียด ไอ้นี่ก็ไม่ถูกไอ้นี่ก็ไม่ถูกไอ้นั่นก็ไม่ดีไอ้นั่นก็ไม่ดีเครียดมากเลยครับอย่าไปหาความสมบูรณ์หาความก้าวหน้า ไม่สำคัญหรอกครับว่ามันจะ ตรงตามรูปแบบเป๊ะสมบูรณ์ไหมแต่มันบรรลุสิ่งที่เราประสงค์จะทำในทางที่ถูกต้องอันนั้นก็ถือว่าโอเค นะเหมือนกันเล่นฟุตบอลคุณเล่นด้วยความ perfect ตามแผนแต่แพ้ แต่คุณเล่นนะแม้ไม่ตามแผนบ้างแต่ว่าแก้สถานการณ์ได้ดีเฉพาะหน้าทำให้เกิดความก้าวหน้าคือทีมชนะ ย่อมมีความสุขเพราะนั้น สิ่งที่ทำให้เรามีความสุขไม่ใช่ ความสมบูรณ์แบบครับแต่เป็นความก้าวหน้า นะครับที่มันทำให้เกิดการพัฒนาและดีขึ้น ประการต่อมาครับก็คือว่าเราจะมีความสุขเมื่อเราแยกตัวเราเองออกจากผลงาน พูดง่ายๆว่าบางครั้งเราเอาตัวเองเนี่ยเป็นหลัก นะครับแล้วก็เอาผลงานไปผูกกันไปแต่ต้องจำนะครับว่า เราควรจะทำงานแบบตามที่ตัวเราเป็น เต็มศักยภาพที่เราเป็น แล้วไม่ว่าผลงานจะเป็นยังไงให้เรามีความสุขเพราะว่า เราเคยพูดเรื่องมโนธรรม มโนธรรมเราไม่ฟ้องเรา เราได้เต็มที่จริงๆได้แค่นี้ แต่คู่แข่งของเรา เขาเก่งกว่าเราจริงๆ เราควรจะไม่ให้เกียรติคนที่ชนะเรา สู้ฮกเขาเพราะว่าเรามีแค่นี้เอง แต่เราสามารถสู้ได้ระดับนี้ถือว่าเป็นเกียรติแล้วแยกตัวเองออกจากผลงานนะครับ อันดับแรกเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับระบบความคิดนะไปเรียบร้อยแล้วประการที่สองครับเกี่ยวกับระบบการปฏิบัติระบบการปฏิบัติจริงที่เหมาะสม เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของการทำงานเนี่ยมันต้องมี mindset ที่ถูกต้องอันที่สองครับการทำงานจะต้องมีการปฏิบัติที่เหมาะสมครับ คืออะไรครับ ทำงาน7อย่างพร้อมๆกันเครียดจะตายเลย นั้นการที่เหมาะสมปฏิบัติจริงก็คือว่าให้เราทำงานอย่างตั้งใจทีละอย่าง มีแต่ซูเปอร์ฮีโร่ที่อาจทำหลายอย่างพร้อมๆกันได้ถ้าเราไม่ซูเปอร์ฮีโร่ก็ต้องทำทีละอย่าง จดจ่อกับทีละเรื่อง เขาบอกว่าความสุขหายไปเมื่อทำหลายอย่างพร้อมๆกันตกใจหมดเลยความสุขหายหมดเลยจริงๆมันไม่น่าจะมีความทุกข์หรอกแต่ว่าตกใจมันมาพร้อมกัน5 งาน 7 งาน ถ้าเราค่อยๆทำโฟกัสทีละอย่าง เราจะมีความสุขโฟกัสอันที่1จบมีความสุขสำเร็จโฟกัสที่2เสร็จเราจะมีความสุขมาก หรือประการที่2ก็คือว่าทำงานอย่างมีจังหวะพัก เหนื่อยนักก็พักหน่อยเป็นคำที่เราใช้บ่อยๆ ถ้าเราทำแล้วไม่ไหวก็พัก ทำต่อไม่ไหวพักอย่างเนี้ยเราจะมีความสุขได้ เพราะการทำงานเนี่ยทำงานหนักไม่เคยฆ่าใครครับ แต่การไม่หยุดพักงานต่างหากที่ฆ่าคนไปเยอะแล้วนะเวลานี้หลายคนไปต่อไม่ได้เพราะว่าไม่หยุดเลยพอหยุดทีเดียวหยุดตลอดไปเลยไม่ควรเป็นเช่นนั้นประการต่อมาครับในการปฏิบัติจริงเนี่ยเราต้องทำงานก่อให้เกิดความเจริญเติบโต นะครับเราเรียกว่าเกิด growth เกิดความเจริญเติบโตคือยิ่งทำงานยิ่งเรียนรู้ใหม่ๆขึ้นยิ่งทำงานยิ่งมีทักษะใหม่ๆเกิดขึ้นยิ่งพัฒนามากขึ้น ต่อไปนี้เราก็มีความสุขมากขึ้นเพราะเรารู้ การทำบางสิ่งบางอย่างได้ดีกว่าที่ตอนเริ่มต้นทำครั้งแรกนะครับอันนี้คือไม่ว่าสำเร็จไม่สำเร็จแล้วเราได้ความสุขแล้ว ประการต่อมาครับก็คือว่างานทำให้เรามีความสุขก็คืองานที่มันปฏิบัติแล้วทำให้คนที่อยู่กับเรามีความสุขและเจริญเติบโตไปด้วย เวลาที่เราทำให้คนที่อยู่กับเราเจริญเติบโตขึ้นในฝ่ายความคิดจิตใจจิตวิญญาณเราจะมีความสุขตามไปด้วยนะครับถ้าหากว่าเขาเติบโตแต่อยู่กับคนที่เครียดเนี่ยทำให้เราเครียดเนี่ย โอ้มันก็แย่นะครับเราควรจะอยู่กับคนดีๆที่ทำให้เราจิตใจเบิกบาน นั่นจะทำงานก็ดูสภาพแวดล้อมด้วยว่าทำให้เราเบิกบานขึ้นและมีความยินดีขึ้นไหมและประการต่อมาคือระบบจิตวิญญาณ เมื่อกี้พูดถึงระบบ mindset ระบบความคิดสองเราพูดถึงระบบ การปฏิบัติจริงอันที่สามพูดถึงเรื่องระบบฝ่ายจิตวิญญาณนะครับ นั่นมีความหมายว่ายังไง เราจะมีความสุขถ้าหากเราทำงานเพื่อพระเจ้าผู้มีพระคุณต่อเรา ไม่ทำงานเพื่อคนแต่ทำงานเพื่อพระเจ้า เมื่อทำให้พระเจ้ามนุษย์ไปชมก็ไม่เป็นไรครับเพราะเราทำให้พระเจ้าอยู่แล้วแล้วก็มีความสุข และแน่นอนประการต่อมาก็คือว่า เราทำงานเหมือนกับว่างานนั้นเป็นงานที่กำลังนมัสการพระเจ้าอยู่ โอ้เราทำงานเนี่ยเราทำให้พระเจ้าพอพระทัยเหมือนร้องเพลงพระเจ้าชอบนะเหมือนกับเล่นดนตรีถ้าพระเจ้าชอบ ตอนนี้ทำงานแล้วพระเจ้าชอบเนี่ยคือการนมัสการพระเจ้านะครับโดยไม่ต้องไปทำที่โบสถ์หรือบางทีเป็นงานที่โบสถ์ก็ยิ่งชัดเจนเข้าไปใหญ่เลยดังนั้นเราทำงานเสมือนหนึ่งว่างานนี้เป็นการนมัสการพระเจ้า เราจริงจังถวายให้แก่พระเจ้า ประการต่อมาครับเราจะมีความสุขเมื่อเราทำงานด้วยความไว้วางใจพระเจ้า เรารับผิดชอบครับเราซื่อสัตย์ครับ แต่ว่าเราไม่กังวลเรื่องเกี่ยวข้องกับผลลัพธ์ผมอยู่มานานพอจะเห็นว่าหลายครั้งผมเครียดเกินไปโดยไม่จำเป็นเพราะว่าพระเจ้าไม่ได้เรียกร้องความสมบูรณ์แบบ พระเจ้าได้ให้ผมผิดพลาดในบางเรื่องเพราะนำไปสู่สิ่งดีบางอย่าง พระเจ้าทำให้ผมไม่สมบูรณ์ในบางครั้ง มันนำไปสู่สิ่งที่ดีกว่าในวันหลัง แต่วันนี้เราต้องการ perfection ต้องสมบูรณ์ทุกเรื่องต้องสำเร็จทุกเรื่องต้องได้ A ทุกเรื่องมันเครียดและไม่จำเป็นนะครับบางทีความผิดพลาดของเราพระเจ้าอนุญาตเพราะว่าพระเจ้า ประสงค์ให้เราทั้งหลายทำงานอย่างมีความสุขอย่างรับผิดชอบและก็อย่าไปควบคุมผลลัพธ์ครับมันเครียดและไม่จำเป็นประการสุดท้ายครับ เราจะมีความสุขเมื่อเราทำงานตามเสียงภายในของเรา เสียงเรียกของพระเจ้าบางทีเรียกว่าการทรงเรียกหรือ calling บางทีเรียกมโนธรรมจิตสำนึกของเราเรียกเรา ที่เรียกเราแล้วให้พลังกับเราในการไปทำเรียกเราแล้วให้ความมั่นใจกับเราไปทำถ้าอย่างนั้นแหละ มั่นใจพระเจ้านำแล้ว มั่นใจพระอยู่กับเราแล้วมีความสุขแน่นอนครับไม่มีอะไรมีความสุขเท่ากับที่แน่ใจพระเจ้าอยู่กับเราและพระเจ้านำเราอยู่เพราะนั้นสรุปโดยย่อก็คือว่า เราต้องการมีความสุขในงานที่เราทำหนึ่ง ให้เราเห็นค่า และเห็นความหมายของงานที่เราทำ สอง ให้เราเติบโตพัฒนาตัวเอง ไปเพราะงานที่เราทำและสาม ให้เราเชื่อ วางใจในพระเจ้า ว่าพระเจ้าพอพระทัยในงานที่เราทำและพระเจ้าสถิตกับเราในการที่เราทำงานที่พระเจ้ามอบหมายให้เราทำ และวันสุดท้ายครับ เราจะไม่ทำร้ายตนเองหรือคนอื่น จากงานที่เราทำขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับคำ ข้อคิดสุดท้ายที่ฝากไว้ก็คือว่า งานจะกลายเป็นภาระ เมื่อเราทำเพื่อตัวเอง แต่งานจะกลายเป็นความสุขเมื่อเราทำเพื่อพระเจ้า และคนอื่น วันนี้เรามามีความสุขในงานที่เราทำดีไหมครับ ให้เป็นงานที่ทำให้พระเจ้ามีความสุขและคนอื่นมีความสุขและคนที่ตามมาเราจะมีความสุขตามมาด้วยขออวยพรครับพบกันใหม่ครับ พี่น้องครับผมเชื่อว่าท่านเป็นคนใจกว้างและท่านคงจะเชื่อมั่นว่าการให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับบัดนี้เราทั้งหลายร่วมกันสร้างสุขให้กับตัวเองและสังคมด้วยการร่วมกันแบ่งปันความรักภายใต้ชื่อว่า Share the Love Forward บัดนี้ขอพระเจ้าดลใจท่านนะครับให้มีส่วนร่วมในการถวายทรัพย์ของท่านเพื่อช่วยทำให้ความรักนี้ถูกส่งต่อไปอย่างไม่มีขีดจำกัดท่านสามารถถวายได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับเชื่อว่าพระเจ้าได้เกียรติคนรับมีความสุขและเรามีความยินดีครับขอพระเจ้าอวยพร